สบายดีสบายดี FC บ่าวแพง บอกดังๆในประมาณ
สบายดีสบายดี FC บ่าวแพง
โดยสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ
FC ทุกคนนำเนาะ
โดย FC เบิดทุกๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่เบิดทุกๆคนเด้อ มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็มีข่าวดีเนาะสิมาให้หมู่เพื่อนป้าเมาแม่น้องลิงเนาะ ข่าวดีนี่ก็จากของคุณแม่ใจดีทางต่างประเทศเด้อเพิ่นได้ฝากเงินมาแล้วเนาะ30,000 บาทพี่น้องเงินนี่จำนวน
หลายแท้
อ๋อโต30,000 บาทพี่น้องเพิ่นฝากมา มีค่าหยังแน่เนาะกับบ่าวแพงก็สิแจกแจงรายละเอียด แม่น้องลิงมานั่ง กะ สะแพงกะฮักอัน ค่าธรรมเนียมไปเนาะเหลือ29,100เดี๋ยวพี่น้องบ่าวแพงกะสิ
สบายดีพี่น้อง
สบายดียับมาแม่น้องลิง บ่าวแพงกะก่อนอื่นกะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางคุณแม่เนาะที่ซอยเหลือ อุดหนุนและก็อุ้มสู้ทีมงานมาโดยตลอดบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทุกๆท่านนำเนาะ วันนี้กาบ่าวแพงกะสีมามอบเงินให้ป้าเมาก่อนเนาะ10,000 บาทเนาะค่าข้าวป้าเมา คุณแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
โดยเพิ่นซื้อข้าวซอยป้าเมา10,000 บาทเนาะจักกระสอบป้าเมา
ของคุณแม่เศร้าหา
25กระสอบเนาะ
แม่
ป้าแพงกะสีมอบ
อากระแจกไปแล้วสองกระสอบ
โดยให้กระแจกสองกระสอบหนึ่งว่ากับตัน
สบายดีพี่น้องคือบ่ห้องบ่าวกัปตันกับไปหนังนำเนาะโอ้
มาเถอะแม่
บ่าวแพงบ่ห้องล้นกล้องมา
โดนกล่องแล้วว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวแพงกะสินับให้ป้าเมาไปเลยเนาะ10,000 บาท
กูเนี่ยกูสิให้ตำรวจละ
4 5
นับไว้ไว้ในแพงจากได้เด้
8 9 10นับใหม่ก็พี่น้อง
ใจฮ้อน
1 2 3
จังว่านับเกินไปจ้ะ
5 6 7 8 9 10 1 บาท10,000 บาทเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
นับไปไปละมาอยู่
โดย
เรือมาแม่ก็
มาแพงกับสีมอบเลยเนาะพี่น้องเนาะ10,000 บาทให้ป้าเมาเลย
ขอขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อขอบใจเด้อบ่าวแพง
โดยสาธุเนาะขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งแล้วก็มีความสุขความเจริญเนาะ ต่อไปก็สิเป็นคิวแม่น้องลิงเนาะค่าน้ำเพิ่นมาแจกอยู่
ได้หับเลยเด้อคุณแม่
โดย
ขอขอบคุณหลายๆขอให้แม่อยู่ดีมีแห้
คิว 3เป็นบ่าวกัปตันบ่
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ มันเงินมันค่ำเนาะค่ะการงาน
ของแม่น้องลิงนี่สิมีอยู่2,000 บาทเนาะ ค่าน้ำเพิ่น
ค่ะ
ที่ว่าไปเฮ็ดโรงทานเนาะ
โดยขอขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อที่อุดหนุนแม่น้องลิงเนาะแล้วก็ขอขอบพระคุณบ่าวแพงที่นำมาให้
ขอบใจมัน ขอบพระคุณยัง
มาสอดอยู่พี่น้อง
ขอขอบพระคุณเด้อแม่เด้อแล้วก็ขอบใจบ่าวแพงเนาะภาษาลาวเนาะ
โดย
ใจบ่าวแพงหลายๆเด้อ ແລ້ວກໍທີມງານສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ໂດຍ ທີມງານປ້າເມົາສາວແພງ.
ຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອຊຶ່ງກັນແລະກັນ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍເກັບເງິນກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ແບ່ງມາໃຫ້ບ່າວກັບຕັນຕິປ້າເມົາ.
ເຫຼືອຈາກນີ້ດຽວບ່າວแพงກໍຊິ
ໂອ້ຍ ກູຢາກໃຫ້
ບອກລາຍລະອຽດເນາະວ່າ ທີ່ຜ່ານມາໄປເຮັດຫຍັງແດ່ ຄຸນແມ່ເພິ່ນບອກມາໃຫ້ບ່າວแพงເຮັດຫຍັງແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍຊິໄປຈ່າຍຄ່າຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວแพงກໍຊິຊີ້ແຈງເລີຍເນາະ.
ປີນີ້ອີກ
ເພິ່ນກໍຝາກມາ 30,000 ບາດ.
ໄຖ ໄຖລ້າ ຄົນລ້າ ໂອ້
ມັນຂາດເທົ່າໃດເພິ່ນກໍວ່າແຈ້ງແມ່ໄປເດີ ເພິ່ນວ່າ.
ໄຖລ້າ ຄົນລ້າ.
ແລ້ວກໍ 1,000 ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ກັບตันแบกจะเอาขึ้นเล้าได้เหรอ
คนละอัน
ອີກເນາະ ສຳລັບ
คนละอันนะ อันนั้นยังไม่ได้ขาย
ຄົນລະເຄສ.
5,000 ບາດນີ້ກໍຄືທຳບຸນບ້ານແມ່ໂທແມ່ທາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າวแพงກໍໄດ້ມອບໃຫ້ເພິ່ນໄປແລ້ວ ກ່ອນໜ້ານີ້ບ່າวแพงກໍໄດ້ເອົາເງິນມອບໄປແລ້ວເນາະ. ທາງຄຸນແມ່ກໍຝາກມາໃຫ້ບ່າวแพง 5,000 ບາດ ທຳບຸນເຮືອນແມ່ໂທເນາະ. ມີຄ່າຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ? ມີຄ່າຂອງໃຊ້ເນາະ ຂອງໃຊ້ຕ່າງໆ ແລ້ວກໍມອບໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນ 3,000 ບາດ ແລ້ວກໍມີປາ 1,000 ບາດເນາະ ອຸດໜູນຈານຄິດ. ກໍສາທຸ ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ 5,000 ບາດເນາະ ບ່າວแพงກໍຊິເກັບໄວ້. ອັນນີ້ກໍຄືຄ່າປາ ແລ້ວກໍຄ່າຂອງໃຊ້ໝໍ້ໜຶ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ພ້າມີດທີ່ໄປຊື້ຮ້ານສາວแพง ແລ້ວກໍ 3,000 ບາດທີ່ບ່າวแพงມອບໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນໄປ ກໍເປັນ 5,000 ບາດເນາະ. ບາດນີ້ເຫຼືອນີ້ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ບ່າวแพงກໍຊິນຳໄປຈ່າຍ
ເລກຊິອອກ 39.
ໂຕນີ້ບ່າวแพงກໍຊິນຳໄປຈ່າຍຄ່າໄດ ໄດນີ້ກໍ 1,700 ແລ້ວກໍຄ່າປູນ. ດຽວບ່າวแพงບໍ່ທັນເອົາບິນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບິນກໍຢູ່ເຮືອນ. ດຽວບ່າวแพงກໍຊິເຮັດອີກຄລິບໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອຄວາມລະອຽດເນາະ ຄວາມລະອຽດວ່າມີຄ່າຫຍັງແດ່ເນາະ ທີ່ຊິນຳຈ່າຍໄປເລື້ອຍໆ ກໍຍັງມີຄ່າຊາຍບ້ານແມ່ນ້ອງລິງ
ຄ່າຫີນ ຄ່າປູນ.
ຄ່າຊາຍນີ້ເຫຼືອຢູ່ລົດໜຶ່ງເນາະ ລົດໜຶ່ງລົດເທົ່າໃດກໍແມ່ນ້ອງລິງ?
ຊາຍລົດ 1,500.
ລົດລະ 1,500 ເນາະ. ປູນນີ້ລົດ ໄອ້ຫີນນີ້ລົດເຄິ່ງເນາະ.
ລົດເຄິ່ງ.
ບ່າວแพงໄດ້ຈ່າຍເພິ່ນໄປແລ້ວລົດໜຶ່ງເນາະ 2,500.
ປູນ 33 ສອບ.
ເຫຼືອປູນອີກ 33 ສອບເນາະ ຢູ່ເຮືອນແມ່ນ້ອງລິງ. ດຽວຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມລາຍລະອຽດທາງຊ່ອງບ່າວแพงເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າເງິນນີ້ກໍເພິ່ນກໍຝາກມາຈຳນວນມາກເນາະ 30,000 ບາດ. แพงກໍຊິ ຫຼັງຈາກມື້ນີ້ກໍຊິໄປອັນງານພໍ່ຊ່າງແສງພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຫຼັງຈາກມອບເງິນແລ້ວນີ້ເນາະ ບ່າวแพงກໍ ມື້ນີ້ບ່າวแพงກໍຊິມອບສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າສ່ຳນີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າຊິໄປພຸ້ນ. ຫຼັງຈາກແລ້ວງານລຽບຮ້ອຍ ບ່າวแพงກໍຊິນຳຈ່າຍເພິ່ນເນາະ ຮ້ານອ້າຍຄົງ ແລະກໍຮ້ານລຸງຢູ່ບ້ານນາຫ້ອຍປັງເນາະ ມີຫີນມີປູນກັນ ຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຄຸນແມ່ເນາະ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍທີ່ວ່າຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາຕະຫຼອດ ແມ່ເພິ່ນກະຊິເຮັດເປັນປະຈຳພີ່ນ້ອງ ເຮັດມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ ຜ່ານຊ່ອງບ່າວแพง ແລ້ວບ່າวแพงກະດີມົກດີໃຈທີ່ໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ປ້າເມົາແມ່ນ້ອງລິງ.
ຍິ້ມເປີຍເປີຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເງິນ 10,000 ບາດ <laughs> ດີໃຈແຮງເນາະ.
ດີໃຈຕົວະເນາະ.
ໂດຍ.
600 600.
ບ່າວກັບຕັນ 600 600 ທວງໜີ້ບ່າວແພງນີ້ເນາະ ບ່າວແພງເປັນໜີ້ບ່າວກັບຕັນ ມື້ທີ່ເອົາລົດໄປນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫານກັນເນາະ ຫານສາມ.
ຫານສາມພຸ້ນເດີ ລົດຕຳຫຼວດຈັບມຶງນະ ກູຊ່ວຍໄປດ້ວຍອະ.
ເອົ້າ ກະຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມເນາະ ບ່າວແພງກະຊິບອກລາຍລະອຽດໄປເລື້ອຍໆວ່າມີຄ່ານັ້ນຄ່ານີ້ແດ່. ມື້ນີ້ກະມີຄ່າທຳບຸນຮ້ານແມ່ ໄອ້ເຮືອນແມ່ໂທແມ່ທາເນາະ 5,000 ບາດ ກັບປ້າຈັນຄິດ ລວມເບິດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄ່າເຄື່ອງໃຊ້ຂອງສອຍ ກະຄ່ານ້ຳແມ່ນ້ອງລິງມື້ນີ້ ແລ້ວກະຄ່າເຂົ້າປ້າເມົາ ຕໍ່ໄປກະຊິຄ່າໄດແດ່ພີ່ນ້ອງ ຄ່າໄດເຮືອນອ້າຍຄົງ ແລ້ວກະຊິເປັນຄ່າປູນນຳເນາະ 33 ກະສອບ 33 ກະສອບ ບິນຢູ່ເຮືອນ
ຈ່າຍໄວ້ແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຮະ?
ເຫຼັກໄວ້ໝອກໄວ້ນີ້ຈ່າຍໄວ້ກ່ອນ.
ຄ່າເຫຼັກຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈ່າຍເນາະ ຄ່າເຫຼັກຄ່າປູນລວມກັນເບິດ.
ລວມກັນໃນບິນຫັ້ນລະ.
ລວມກັນໃນບິນບ່າວແພງເນາະ ທີ່ໄປເອົາເພີ່ມລົງຊື່ຂ້ອຍບໍ່ປ້າເມົາ?
ແມ່ນໆໆ.
ອໍ ທີ່ບ່າວກັບຕັນໄປເອົາເພີ່ມຈັກກະສອບ?
ໄປເອົາເພີ່ມມື້ນັ້ນຫ້າກະສອບ ຄືວ່າ ແຕ່ວ່າເປັນ 33 ສອບ.
ຫ້າກະສອບເນາະ ເພິ່ນກະລົງຊື່ບ່າວແພງໄວ້ຢູ່ເຮືອນອ້າຍຄົງ.
ຢູ່ໃນບິນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ຈັກຊິຈັກບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວແພງກະຊິໄປເຄຍກັບຈ່າຍຄ່າໄດເພິ່ນ ແລ້ວກະ 1,000 ບາດນີ້ເນາະ ຂອງອ້າຍວັນນາເນາະ ທາງຄຸນແມ່ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໂອ້ ອ້າຍວັນນາກະໄດ້.
ແມ່ນ ໄດ້ແລ້ວເນາະ ບ່າວແພງກະໄດ້ມອບໄປແລ້ວເນາະ ອ້າຍວັນນາ 1,000 ບາດເນາະ. ອັນນີ້ສຳລັບເງິນນີ້ບ່າວແພງກະຊິເກັບໄວ້ ເພາະວ່າກ່ອນນີ້ບ່າວແພງກະໄດ້ມອບໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ໄດ້ແລ້ວເນາະ 1,000 ບາດ.
ມອບເງິນໃຫ້ເຂົາກ່ອນ ຈົນບໍ່ມີເງິນໃຫ້ຕຳຫຼວດ.
ມັນກະທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີໃຜຮູ້ວ່າມັນຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນ ບ່າວແພງກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ.
ຄົນລະ 1,000 ກີບກໍບໍ່ມີຕິດໂຕ
ແມ່ນ ມີແຕ່ວ່າທຳບຸນແຫຼະ ກໍທຳໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍທຳບຸນ ທາງບ່າວແພງກໍຢາກທຳບຸນກໍທຳໄປກ່ອນ ທຳໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍປະມານວັນທີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍຊິໂອນມາໃຫ້ໃຊ້ຈ່າຍຕ່າງໆເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ທຳໄປກ່ອນ. ບ່າວແພງກໍດີມົກດີໃຈທີ່ໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນໃນໝູ່ບ້ານນາໂມງເນາະ ວ່າຕ່າງບ້ານກໍແລ້ວແຕ່ ໃນບ້ານນາໂມງເອງກໍແລ້ວແຕ່ ຫຼືວ່າໃນທີມງານເຮົາເອງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນນຳກັນເນາະ ໄປເລື້ອຍໆ ມື້ນີ້ກະ
ໄປເລື້ອຍ
ລໍເບິ່ງລໍຊົມພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງແມ່ນ້ອງລິງເນາະ ເພິ່ນຊິໄປແຈກນ້ຳ ບ່າວແພງກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າ ໂນນສຸພູ
ຂອງສັນເດ້ ສະຄືບໍ່ມອບໃຫ້ສັນ.
ຂອງສາວແພງເນາະ.
ມາເຖາະແມ່.
ມາ ມາ ບ່າວແພງກໍໄດ້ຢືມເພິ່ນ 1,000 ບາດພີ່ນ້ອງ.
ປິດຄລິບນີ້ບໍ່ໄດ້ເงิນ
ຂອງສັນເດ້ 1,000.
ປິດຄລິບນີ້ບໍ່ໄດ້ເงิນ
1,000 ບາດບໍ່? ເປັນ 2,000 ບາດເດ້ເນາະ. ມາ ມາ ສາວແພງ.
ທວງລະລືມ.
ນັ່ງແຕ່ເຫິງເລີຍ ລາວຖ້າໃຫ້ອັນໃດ ລາວຈົນທວງ.
ມາ ມາ ສາວແພງ ມາເອົາຄ່າຂອງເພິ່ນ.
ເອົາເງິນໄປຄົນດຽວໄມ່ໄດ້ ເງິນສັນ.
ເອີ.
สวัสดีพี่น้อง
มันยืมมือ
อัน
มือให้
นอนฟังแต่เฮิงให้ห้องสื่อซาแพงก็ซื่อๆอยู่เนาะ บ่ห้องยักเถื่ออยู่ได้เว้าเองพี่น้อง
มอบให้
ค่ะของซาแพงเนาะเออ1,000 บาทตอน
ขนาด
ตอนไปอันงานเงินดีลุงทุยเนาะ1,000 บาทของคุณแม่สิงคโปร์
คุณแม่ใจดีทางต่างประเทศของคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่ทางต่างประเทศพี่น้อง
ไปไว้นั่ง
โด
ก็มันคล้ายๆกันเนาะปากตะเลิดตะเลิดคุณแม่ทั้งสิงคโปร์ก็อยู่ในใจตลอดเนาะ
โด
เลยเว้าสุ่มสี่สุ่มหาพี่น้อง
โดย
ขอบคุณคุณแม่ทางต่างประเทศหลายๆเด้อที่อุดหนุนซอยสาวแพงเนาะ
โดย
1,000 บาท
เป็น2,000 บาท
แต่กาบอแพงยืมสาวแพง1,100ไปให้ป้าจันคิดกัน1,000 บาทก็เลย
โดย
ยาจอสิแตก
โดยแทนเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบาทนี้จ้ะ เหลืออยู่เท่าไดเนาะบาทละ
น่าเอาอันหนึ่งยังอันหนึ่ง
6 7 8 9เหลืออยู่9,000 บาทเนาะพี่น้องบาทนี้บ่แพงก็สิไปเคลียร์ ค่าใดด้ามเพื่อนเอื้อยสาวขีดเนาะ เอื้อยจันขีดเอื้อยเอื้อนเอื้อยจันขีดเออต่ำรถพี่น้อง
ว้าวยังกับเก๊ะกะกะได้แพงแพงสองแพงอันนั้น
พ่อจะเป็นหมอน
อันคุณแม่บอกว่าเงินนี่มันไปใส่หนีเบิดแหละขั้นบ่พอถ้าได้ก็บอกคุณแม่ได้เพิ่นนะเนาะ
โดย
เพราะว่าทุกอย่างก็มันก็ ตัวใดบ่พอเฮาก็ไปเอาเพิ่มเนาะมันก็ บ่ฮู้ว่ามันเท่าใดหั้นนะต้องไปจ่ายเขาก่อน
โดย
ไปจ่ายว่ามันบ่พอเท่าใดจังบอกคุณแม่ถ้ามันพอแล้วก็โอเคเนาะ
โดยตอนนี้ก็เงินเหลืออยู่น้ำบ่แพงกับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9,100 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็มีอยู่ค่าใดนี่1,700เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ค่า ปูนค่าทรายแม่น้องลิง ก็ถาเบิ่งถาส้มซ่องบ่าวแพงเด้อพี่น้องมื้อหน้าเด้อมื้อนี้บ่าวแพงก็สิไปพุ่นแหละเพื่อนพอสร้างแสงพุ่นแหละพี่น้องเพื่อนสร้างแสงเนาะ ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะไปแจกน้ำซอย
สบายดีแม่ตู้
สบายดีคุณแม่
สบายดี
สบายดีแม่ตู้ แม่ตู้สบายดี
สบายดี
เออ
เยี่ยมหวานใช่ไหมเยี่ยมหวาน
เอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็เวลาสมมาพาควรเนาะมื้อหน้ามื้อในบ่แพงก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องชี้แจงรายละเอียดเบิ่งต่อไปเนาะว่าค่านั่นค่านี้มันเท่าใดเท่าใดเนาะเพื่อความละเอียดเนาะทุกคนก็ต้องการความละเอียดอยู่แล้ว
เลย
บ่แพงก็สิขอปิดคลิปก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางคุณแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่ซอยสุกยู่ทีมงานและก็ให้ทีมงานเป็นสะพานบุญให้ซอยเหลือมาโดยตลอดเนาะ ตั้งแต่ต้นจน
มันเข้ามาอีกแล้วนะ
แม่นไผสิ
ข่าวมาปิดสบายดีปิดคลิป
โดย
เขาว่าจะแม่
หลายๆคือเห็น
เห็นแล้วแหละ
โดยซอยมาตั้งแต่ เทพื้นเฮือนแม่น้องลิงเนาะพี่น้องเนาะ จนมาฮอดทุกมื้อนี้เบิดสู่สิ่งสู่อย่างเนาะ โดย ขอให้อยู่ดีมีแฮง ผู้ใหญ่เบิดทุกๆคนที่เคยซอยเหลือ ผ่านช่องบ่าวแพง ช่องป้าเมา ช่องสาวแพงเนาะ ช่องแม่น้องลิงเนาะ เบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมกะขอให้พบแต่ความสุขความเจริญเด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่บ้านโนนชมพูเนาะ อันนี้สิไปเบิ่งไปเฮ็ดหยังกะรอเบิ่งรอชมเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง